สมมติว่าถ้าอนาคตเนี่ยพวกคุณมีใบประกอบวิชาชีพพร้อมที่จะทำงานแล้วอ่ะเหมือนคุณมีมีใบขับขี่ที่จะไปขับรถยนต์แล้วนะครับ อันดับแรกที่เราจะวางแผนในงานก่อสร้างเนี่ยคืออันดับแรกเลยเราหนีไม่ออกเราก็ต้องเจาะสำรวจดินก่อนเลย การเจาะสำรวจดินเนี่ยนะฮะเพื่อที่เราอยากรู้ว่าไองานเสาเข็มเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง เสาเข็มเราจะมีใช้ขนาดเท่าไหร่เสาเข็มเราจะตอกที่ความลึกเท่าไหร่ในเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยเราเราต้องสร้างจากดินไปถึงหลังคาถูกไหมครับแต่ในเรื่องงานออกแบบในแบบโครงสร้างงานออกแบบก่อสร้างเนี่ยเราต้องถ่ายน้ำหนักจากหลังคาสู่พื้นดินมันจะคนละวิธีคิดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย engineer ที่ถนัด งานก่อสร้างก็จะมองจากดินไปสู่หลังคา engineer ที่ถนัดในงานคิดคำนวณออกแบบ ก็จะมองจากข้างหลังคาลงสู่พื้นดินนะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยก็คือจะพูดจากเริ่มจากการ เจาะสำรวจดินก่อนเพื่อที่เราอยากจะรู้ในกรณีที่เราไป คุมงานก่อสร้างเราก็ต้องเริ่มจากการที่ว่าเราอยากจะรู้ว่าสภาพชั้นดินใน ไซต์งานก่อสร้างเราเนี่ยมัน มีสภาพชั้นดินอย่างไรบ้างและเราจะทำการ เจาะเสาเข็มหรือตอกเสาเข็มที่ความลึกเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับกำลังน้ำหนักของเสาเข็มที่ต้องไปรับน้ำหนักอาคารรวมถึงเรื่องการทรุดตัวของเสาเข็มในสไลด์พวกคุณจะเห็นว่ามันมีตึกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีทั้งหมดสิบสี่ตึกนะครับโครงการนี้อยู่แถวบางนา มีทั้งหมดสิบสี่ตึก ทีนี้เราผมเป็นวิศวกรโครงสร้างอะผมดีกว่าเพราะเป็นงานที่ผมทำเองผมก็ต้องวางแผนแล้วว่าผมจะ เจาะสำรวจดินเนี่ยเท่าไหร่นะครับกี่หลุม เนื่องจากว่าเราก็มีงบประมาณไม่ได้เยอะนะครับเราก็ต้องไปต่อรองกับเจ้าของอาคารว่า ว่าเราจะเราจะเจาะสำรวจดินกี่หลุม นะครับหลุมหนึ่งก็ตกประมาณสักสองหมื่นโดยประมาณ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าร้อย บาท สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับผมก็ต่อรองเนี่ยผมสร้างตึก ผมจะต้องออกแบบแล้วก่อสร้างตึกสิบสี่ตึกเนี่ยผมก็ตามที่วงกลมนะครับผมให้เขาเจาะสำรวจดินเนี่ยประมาณสี่หลุมตามความยาวของโฉนดแปลงที่ดินต่างๆเอามารวมกันทั้งหมดหรือผัง master plan ทั้งหมดนะครับเพื่ออยากจะรู้ว่ากลุ่มเข็มบริเวณนี้จะใช้เข็มขนาดความลึกเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ จะไล่ไปไล่ตาม area ไป เพราะอะไรฮะเพราะสภาพชั้นดินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เป็นอย่างนี้ก็ได้ ชั้นดินชั้นทรายที่มันเกิดขึ้นใน ธรรมชาติสมมติถ้าถ้าเส้นสี่เหลี่ยมที่ผมลากเนี่ยเป็นชั้นทรายที่ผมอยากจะเอาเสาเข็มไปวางเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันหมด มันไม่ได้แฟลตเรียบนะครับ มันไปตามการทับถมของตะกอนทรายในธรรมชาติ ถามว่าอาจารย์จะต้องเจาะสำรวจดินเยอะไปเพื่ออะไร ตึกนึงใช้เข็มประมาณหนึ่งร้อยต้น ถ้าคุณสั่งเสาเข็มเป็นไงฮะยาวเท่ากันหมดเลย สมมตินี่คือระดับดินถ้าเราเสาเข็มสั่งเสาเข็มยาวเท่ากันหมดเลยจะเกิดอะไรขึ้นเข็มบริเวณนี้ก็จะสูงก็จะโด่งขึ้นสูง เข็มบริเวณนี้ก็จะเตี้ยเข็มบริเวณนี้ก็จะโด่งขึ้นสูง เข็มบริเวณนี้ก็จะเตี้ยถ้าสั่งความยาวเสาเข็มเท่ากันหมดเลยถูกไหมฮะ คุณลองคุณคิดดูเดี๋ยวคุณถ้าคุณต้องมาตัดหัวเข็มเนี่ย ต้องมาตัดหัวเข็มเนี่ยตรงบริเวณที่มันโผล่ขึ้นมาสูงๆเนี่ยสูงเกินกว่าหัวคนเนี่ย เป็นร้อยต้นเนี่ย มันต้องเสียเวลาเท่าไหร่ ถูกไหมฮะมันต้องเสียเงินอีกเท่าไหร่ แล้วความยาวเสาเข็มที่มันขายกันเนี่ยมันขายกันเป็นความยาวกลายเป็นว่าไอ้ห้าหกเมตรที่มันโผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ยมันอาจจะถูกตัดทิ้งเงินก็จะถูกทิ้งไปเปล่าประโยชน์แล้วก็ต้องเสียค่าแรงในการตัดหัวตัดหัวเสาเข็มด้วย ถ้าเป็นผมเนี่ยผมต้องแนะนำให้ owner ยอมยอมสำรวจดินให้เยอะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของหัวเสาเข็มที่ต้องมานั่งตัดทิ้งนะครับความยาวเสาเข็มที่ต้องมานั่งตัดทิ้ง เพราะอย่าลืมว่าตึกตึกหนึ่งผมว่าประมาณร้อยกว่าต้นแน่นอน มันจะไม่สนุกเลยนะถ้ามันต้องตัดเข็มเป็นร้อยต้น นะครับแล้วก็ถ้าเรา สั่งความยาวเข็มให้มันเหมาะสมกับสภาพชั้นดิน มันก็จะสามารถทำให้ประหยัดวัสดุคอนกรีตที่ทำเสาเข็มได้ประหยัดแรงงานประหยัดเวลาลงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนในเรื่องการเจาะสำรวจดิน เพื่อหาความยาวเสาเข็มให้เหมาะสมกับสภาพชั้นดินนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวอย่างนี้จะเป็น case study ให้เรารู้ว่า เจาะหลุมเดียวไม่พอถ้าเจาะหลุมเดียวคุณเสียเงินมากกว่าค่าเจาะสำรวจดินแน่นอน ข้อมูลที่เราได้จากการเจาะสำรวจดินคืออะไร ตารางที่แสดงข้อมูลชั้นดินเนี่ยจากผู้เจาะสำรวจเนี่ยเขาจะทำผลการทดสอบเจาะสำรวจดินมาให้วิศวกรโครงสร้างได้พิจารณาหาขนาดเสาเข็มที่เหมาะสมซึ่งโดยทั่วไปเขาก็จะมีตำแหน่งหลุมเจาะเบอร์หลุมเจาะจะแบ่งเป็นสภาพชั้นดินชั้นที่ไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นดินชั้นที่หนึ่งมีความลึกเท่าไหร่จากระดับผิวดินชั้นที่สองชั้นที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นดินที่หนึ่งเป็นดินอะไรดินอ่อนมากดินเหนียวดินเหนียวที่มี plasticity ต่ำมีสีอะไรและท้ายสุดจะมีค่าอะไรค่า เอส พี ที ค่าทะลุมาตรฐาน N per foot ก็คือจำนวนครั้งต่อหนึ่งฟุตนะครับแล้วก็ในวงเล็บนี้เป็นอะไรบิค่า เอส ยู Undrained Shear Strength หน่วยเป็นตันต่อตารางเมตรคือกำลังรับแรงของดินในวงเล็บในกรณีที่เราไปดูชั้นที่สี่ชั้นดินชั้นที่สี่ความลึกประมาณทั้งสิบสี่เมตรถึงสามสิบเมตรลักษณะชั้นดินเป็นอะไรดินอ่อนถึงแข็งมากซึ่งเป็นดินเหนียวนะครับซึ่งมี plasticity ที่ต่ำสีน้ำตาลเข้มสัญลักษณ์เป็น ซี แอล ก็คือ clay มีค่า เอส พี ที สิบสองถึงสิบเก้า การที่เราแสดงการที่ข้อมูลชั้นดินเริ่มมีค่า เอส พี ที เริ่มระบุถึงว่าระบุให้เห็นว่าดินเริ่มมีกำลังที่สูงพอที่จะทำให้เข็มสามารถทำไมฮะลดเรื่องปัญหาเรื่องการทรุดตัวลงได้แล้วก็มี เอส ยู เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด ถึง สามจุดห้าเก้า ตันต่อตารางเมตร โดยทั่วไปเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมจะให้ปลายเสาเข็มลงลึกถึงค่า เอส พี ที ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เพราะเป็นตัวเลขที่อะไรฮะ เป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าจำนวนครั้งในการตอกกระบอก split spoon นะฮะ เรื่องการเจาะสำรวจดินก็จะมีกระบอกกระบอกบาง แล้วก็มีลูกตุ้มตอกลงไป นับจำนวนครั้ง มันก็เหมือนเราเอาไม้ไปปักในในดินนะครับ แล้วไม้จมลงไปในจมลงไปในดินเลย ด้วยแรงกดเราแสดงว่าเป็นไงฮะ ดินรับน้ำหนักไม่ได้ เข็มสามารถทะลุทะลวงผ่านชั้นดินไปสร้างตึก ตึกก็จมลงดินหมด เข็มจมลงดินหมด ถูกไหม แต่ถ้าเราเอาแรงกดกดไม่ลงแล้ว ต้องใช้แรงกระแทก ถูกไหม ก็แสดงว่าดินเริ่มมีความความแน่นมากขึ้น และจำนวนครั้งในการกระแทกต่อระยะความจมลึกไปหนึ่งฟุตที่มาก ส่งผลทำให้แสดงให้เห็นว่าค่าดินบริเวณนั้นมีความแน่นสูงมาก การทรุดตัวของเสาเข็มก็จะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมจะเริ่มผมจะเริ่มวางให้เสาเข็มของผมเนี่ยอยู่ในชั้นดินที่ความลึกนะฮะประมาณเนี่ยห้าถึงหกชั้นที่ห้าถึงชั้นที่หกถึงจะได้ค่า เอส พี ที ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ชั้นค่าแสดงผลบอก บี เอช ศูนย์หนึ่ง เนี่ย เอส พี ที ยี่สิบสองนี่ผมว่ายังถือว่าน้อยไปอยู่ มันอาจจะต้องลงมาถึงวันสักสามสิบเมตร ถึงจะเรียกว่าทรายที่มีความแน่นมาก แล้วก็มีการทรุดตัวของเสาเข็มที่น้อย อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในการพิจารณาของผมนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะมีหลายหลุมเจาะมาก คือหมายความว่าผมจะกำหนดให้เขาเจาะหลายๆหลุม เจาะหลุมเดียวก็ไม่ได้หมายความว่ามันดีนะ เพราะว่าถ้าคุณเจาะสองหลุมอย่างน้อยคุณก็เอาข้อมูลสองหลุมมาเทียบกันได้ ว่าผลที่ส่งไปในห้องแลบมันตรงกันไหม ส่งไปในห้องแลบมันสอดคล้องกันไหมเป็นการ cross check กันได้ เจาะหลุมเดียวผมมองว่ามันมันเป็นข้อมูลที่มันไม่สามารถที่ cross check กับใครได้นะครับ ยิ่งเจาะมากขึ้น เจาะหลายหลุมก็ยิ่งมีประโยชน์มาก โดยทั่วไปเนี่ยนะครับผู้เจาะสำรวจดินเขาก็จะคำนวณมาให้นะครับว่าถ้าเราใช้เสาเข็มขนาดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มที่มีขนาด diameter สามสิบห้า เซน diameter สี่สิบ เซน diameter ห้าสิบ เซน diameter หกสิบ เซนนะครับว่าขนาดเหล่านี้รับแรงได้เท่าไหร่ ซึ่งการรับแรงเราจะมาดูในช่องของ Q allow นะ Q allow ช่องนี้นะครับ ช่องท้ายสุด ในช่อง Q allow ก็คือน้ำหนักบรรทุกที่ยอมให้รับกำลังของเสาเข็ม พวกเราจะสังเกตเห็นได้ว่ายิ่งเข็มลึกเท่าไหร่ก็ตามเห็นไหมจาก ยี่สิบสอง เมตร เป็น สามสิบ เมตร กำลังรับหนักของเสาเข็มจะเพิ่มขึ้นจาก หก เป็น สิบเก้า ตัน หน่วยจะเป็นตัน ในกรณีหลุมเจาะที่หนึ่ง ตำแหน่งบริเวณที่หนึ่ง แล้วถ้าเราใช้เข็มที่มันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ยี่สิบสอง เมตร กำลังน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด ตัน เป็น ยี่สิบสอง ตัน เข็มขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ เซน ก็จะเป็น เจ็ด ตัน เป็น ยี่สิบแปด ตัน เข็มขนาดใหญ่เป็น หกสิบ เซน ก็จะเป็น เจ็ด ตัน เป็น สามสิบสาม ตัน สังเกตได้ว่าชั้นดินที่มีความลึกไม่มาก แต่ชั้นดินตรงนี้มันผมบอกไว้ก่อนว่าชั้นเป็นชั้นดินที่ไม่ค่อยดีนัก หรือเรียกว่าชั้นดินที่สำหรับภาษาผมเรียกปราบเซียน เพราะว่าโครงการนี้มันอยู่ตรงสมุทรปราการนะครับสมัยแล้วก็ตรงสมัยสมุทรปราการสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเขาจะเลี้ยงบ่อปลาสลิดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเอาบ่อปลาสลิดเหล่านี้ถมดินเพื่อทำงานก่อสร้าง คุณก็ลองคิดนึกสภาพแล้วกันว่าสภาพที่เป็นบ่อน้ำเดิม แต่มีการถมดินกลับ แล้วก็ทำงานก่อสร้างเนี่ยมันจะทำให้สภาพชั้นดินมันมันแย่มากและมันเหลวมาก เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าเสาเข็มที่ใช้ก็ต้องก็ต้องลึกมากขึ้น ต้องมีขนาดใหญ่มากขึ้น ถึงจะรับรับกำลังได้เพิ่มขึ้นแล้วก็กำลังได้ดีขึ้นนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไม่ตรงกันนะ ไม่ว่าจะเป็นหลุมที่หนึ่งหลุมที่สองสังเกตว่าคำนวณมาแล้วเนี่ยตัวเลขมันจะไม่ตรงกัน เพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่าสภาพชั้นดินมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ความยาวเสาเข็มในแต่ละหลุมเจาะในตำแหน่งและหลุมเจาะเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน นะครับ ผมเคยเจอคำแนะนำจากบริษัทเจาะสำรวจดินคำแนะนำหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถ้าเรามองมองผ่านๆอาจจะไม่มีอะไร พยายามอ่านคำแนะนำเขาให้ดี แล้วไปไตร่ตรองให้ดีว่าเราจะเลือกใช้เสาเข็มอะไรให้เกิดความปลอดภัยอันนี้ ผมคิดว่าเราต้องมานั่งศึกษากันนะครับ เขาก็จะบอกว่านะครับนี่คือคำแนะนำของบริษัทเจาะสำรวจดินนะเป็นกรณีตัวอย่าง แนะนำให้ใช้ฐานรากเสาเข็มคอนกรีตแบบเจาะจะเหมาะสำหรับโครงการนี่เขาแนะนำแล้วนะว่าใช้เข็มเจาะเขาแนะนำนะแต่ engineer structural engineer วิศวกรโครงสร้าง หรือพวกแบบหรือผู้ทำการก่อสร้างจะจะยอมจะทำตามคำแนะนำหรือเปล่าแต่เขาแนะนำแล้วนะครับ โดยพิจารณาให้ปลายเสาเข็มในดินเหนียวปนซิลต์ปนซิลต์แข็งมาก หรือชั้นทรายแน่นถึงแน่นมากเห็นไหมเขาต้องการเขาเขาต้องแนะนำว่าให้เราเอาปลายเข็มอยู่ในชั้นดินแข็ง หรือชั้นทรายเพื่อลดลดอะไรครับลดเรื่องการทรุดตัวของเสาเข็ม แนะนำให้ทำ Pile Integrity Test ก็คือหมายความว่าการทดสอบความสมบูรณ์ของเสาเข็ม และทำ Pile Load Test ด้วย คือทำการทดสอบกำลังน้ำหนักของเสาเข็มที่แท้จริงที่หน้างานด้วย เนื่องจากพบชั้นดินเหนียวปนซิลต์ที่มีทรายปนมากพอสมควร ที่ระดับความลึก ยี่สิบจุดห้า ถึง ยี่สิบห้าจุดแปด เมตร และ ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบแปด เมตร ในหลุมหนึ่งและหลุมสองเขาเจอปัญหาในเรื่องของดินเหนียวที่มีการ settlement สูงนะครับ เขาก็เลยเตือนเรา ซึ่งคาดว่าน้ำในดินจะไหลเข้าสู่หลุมเจาะ และอาจจะทำให้ผนังหลุมเจาะถล่มลงมาได้ ถ้าเราเจาะเสาเข็ม แล้วเราเทคอนกรีตลงไป แล้วถ้าหลุมเจาะพังนะครับ ถ้าหลุมเจาะพังเมื่อไหร่ก็คือหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเราเทคอนกรีตลงไปกลายเป็นว่าคอนกรีตจะไม่ต่อเนื่อง ดินจะเข้าไปปนกับคอนกรีต มีใครรู้ไหมครับ ว่ามันมีดินเข้าไปปนกับคอนกรีต ไม่มีใครรู้ถูกไหม เมื่อไม่มีใครรู้ก็เลยทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ อาจจะทำให้เสาเข็มนั้น fail ได้อันตรายนะครับ การทำงานในพื้นที่ที่เรามองไม่เห็น การทำงานกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น อันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากนะฮะ อันหนึ่งเนื่องจากพบชั้นดินเหนียวแข็งที่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง สี่สิบสาม เมตร และ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า เมตร ในหลุมหนึ่งและหลุมสอง ซึ่งมีการรับน้ำหนักของดิน การรับน้ำหนักของชั้นดินที่ต่ำ มีการทรุดตัวสูง เขาแนะนำมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของชั้นดินที่มีความลึกลึกๆมากๆด้วยว่าชั้นดินเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ดีเทียบเท่ากับชั้นดินด้านบนหรือเปล่านะครับ